ด้านเกษตรกรชาวสวนยางพาราจังหวัดตรังก็ได้จัดเวทีเสวนาเพื่อระดมความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำนะคะโดยได้ ยื่นข้อเรียกร้องพร้อมกับจำนวนข้อเรียกร้องทั้งหมดสี่ข้อไปยังรัฐบาลค่ะถ้าหากว่าไม่ได้ราคาที่แปดสิบบาทตามที่ขอก็พร้อมที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครในทันทีค่ะ วันนี้ที่ห้องประชุมโรงแรมวัฒนาพาร์คอำเภอเมืองจังหวัดตรังได้มีการจัดเวทีเสวนาระดมความคิดเห็นการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเกษตรจังหวัดสหกรณ์จังหวัดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางและประชาชนจำนวนกว่าห้าร้อยคนเข้าร่วมงานโดยผลสรุปจากการเสวนาในครั้งนี้ชาวสวนยางพาราได้ยื่นข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาลจำนวนสี่ข้อประกอบด้วย หนึ่ง ให้แทรกแซงราคายางพาราที่กิโลกรัมละแปดสิบบาทพร้อมกับประกันความมั่นใจให้เงินถึงมือเกษตรกรแท้จริง สอง ให้รัฐบาลทบทวน สิบหก มาตรการที่เคยดำเนินการไปแล้วว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรเพื่อดำเนินการแก้ไขต่อไป สาม ให้องค์การสวนยางเป็นผู้บริหารจัดการงบประมาณแก้ไขปัญหาเพียงองค์กรเดียวและ สี่ รัฐบาลควรส่งเสริมงบประมาณสนับสนุนให้สหกรณ์เพื่อเป็นที่พึ่งในการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรทุกประเภท อย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของการแทรกแซงราคายางพาราที่กิโลกรัมละแปดสิบบาทรัฐบาลจะต้องให้คำตอบภายในหนึ่งสัปดาห์ว่าจะดำเนินการได้หรือไม่และให้กิโลกรัมละเท่าไหร่หากไม่ได้ทางแกนนำที่เคยออกมาเคลื่อนไหวก็พร้อมจะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อสมทบกับเครือข่ายชาวสวนยางที่เดินทางเข้ามายื่นหนังสือก่อนหน้านี้ค่ะ